รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานี สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะในการสร้างสรรค์งานศิลปะในฐานะศิลปิน หลายคนอาจจะมองว่าต้องใช้จินตนาการ ต้องใช้ฝีมือที่เป็นเลิศ ในการสร้างสรรค์ผลงาน ถึงจะได้การยอมรับและความนิยมค่ะ วันนี้พลอยใสมีเรื่องราวของในหลวงรัชกาลที่ 9 ศิลปินในดวงใจที่นำหลักวิชาการและนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาผสมผสานกับจินตนาการ จนเกิดเป็นชิ้นงานที่มีประโยชน์ต่อคนไทยทั้งประเทศมาฝากกันค่ะ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เตรียมส่ง VTR เข้าจอเล็กนะ เข้า
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีความสนพระราชหฤทัยในงานศิลปะและงานออกแบบต่างๆหลายแขนง พระองค์ทรงฝึกฝนและเรียนรู้ด้วยตัวของพระองค์เอง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาผ่านตำรา ในระยะแรก งานศิลปะที่พระองค์ทรงทำมุ่งเน้นไปที่ความงามและความเพลิดเพลิน ต่อมาเมื่อพระองค์ทรงเริ่มประกอบพระราชกรณียกิจ ก็ได้ทรงปรับเปลี่ยนทักษะที่มีมาประยุกต์ใช้ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพเพื่องานออกแบบ หรือทักษะงานช่างที่พระองค์ทรงเคยประดิษฐ์เรือใบ ก็แปลเปลี่ยนมาเป็นทักษะการสร้างเครื่องกลต่างๆ ที่สามารถนำมาใช้แก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างเหมาะสม ยกตัวอย่างเช่น กังหันน้ำชัยพัฒนาเป็นต้น ด้วยพระอัจฉริยภาพทางด้านศิลปะของในหลวงรัชกาลที่ 9 คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ได้น้อมเกล้าถวายพระราชมัญญาอัครศิลปิน แด่พระองค์ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2529 คำว่าอัครศิลปิน มีความหมายว่าผู้มีศิลปะเป็นเลิศ เป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ และพระองค์ก็ยังทรงเป็นศิลปินในดวงใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนไทยอีกหลายๆ คนด้วยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะทำอะไร หากเรามีความสนใจและตั้งใจจริง หมั่นศึกษาหาความรู้และรู้จักพัฒนาต่อยอด ก็ย่อมทำให้งานชิ้นนั้นๆประสบความสำเร็จค่ะ ที่สำคัญยังสามารถนำความรู้ที่ได้จากการทำงาน มาสร้างสรรค์ประโยชน์ และสิ่งดีๆให้กับประเทศชาติและส่วนรวมได้เสมอ ดังที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงสอนไว้ เราในฐานะเด็กและเยาวชนไทย มีหน้าที่ทำดีต่อไปตามพ่อสอนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับ ยังทำดีตามพ่อสอน สวัสดีค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 บอกว่า คนที่ทำงานศิลปะก็ต้องรู้เรื่องวิชาการ และรู้หลักทางวิทยาศาสตร์ เพื่อจะได้เป็นแบบแผนต่างๆต่อไป งานวิชาการก็ทำนองเดียวกัน จะต้องรู้หลักทางวิทยาศาสตร์ ในขณะเดียวกันก็ต้องมีใจทางศิลปะ จึงสามารถพัฒนางานนั้นให้ดีไปได้ และในทางวิทยาศาสตร์ก็ทำนองเดียวกัน ต้องมีความรู้ด้านวิชาการ และต้องมีใจรักตั้งใจทำอะไรให้ดีขึ้น สรุปว่าทั้งสามส่วนเป็นความสำคัญ ซึ่งต้องเกี่ยวเนื่องกัน งานศิลปะมีความสำคัญต่องานทั้งปวง ศิลปินเป็นบุคคลที่มีความสำคัญ สมควรจะยกย่องเชิดชูเกียรติต่อไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2529
นะถอยหลังก้าวหนึ่ง พี่ขอความล่าเริงพี่ขอความล่าเริงนะ มองกล้องนะมองกล้องนี้นะขอความล่าเริงนะล่าเริงกว่าเมื่อกี้10 เท่า and action
ชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ชมกันเลยค่ะ
cut
เออ edit เอา
ผ่าน
พลอยใส wireless มาติดพลอยใส
โอเค